ดาวมาดาบม่วงดาบม่วงดาบ
เมื่อเพื่อนมาบ้านแล้วพยายามป้ายยาให้กดดาบม่วง
อย่างนี้เวลเก้าสิบแล้วสุดตึง
แล้วมึงเอาอเมโนมามาตันทำไมมึงไม่เอาตังค์ไปเปิดดาบให้น้องวะ
อย่ามาป้ายยากู
มึงเอาตังค์
ไปกดเพิ่มสีทำไมไม่เอาอาวุธวะ
กูอวยหุดเต๋า
ไว้ยังไงมึงก็เอาตังค์ไปเปิดอาวุธเขาให้มันเก่งที่สุดดีกว่าเว้ย
โอ้ยกูเปิดให้มึงดูสิบโลก็มาเออไม่เอาดีกว่า
กูได้ดาบหินมาสองเล่มกูยังไม่บ่นเลย
นี่ไง
เอาที่นั่นเลย
เอ้ย ผมโดนป้ายยาแล้วว่ะให้ช่วยไหมพิงช่วยหน่อยพิงสะสมมากูหมดเลยโอ้
สมทบเท่านี้ก่อนนะ
โหพี่เท หนึ่งพัน
ลืมว่าโดนหัก
หัวสองคนนี้พี่เทพกับคุณพิงค์ขอบคุณครับ
จัดไปแพ็คใหญ่สุดครับ
จัดไปขอดาบม่วงให้อายากะหน่อย